สวัสดี สำบายดี ดีมีแฮงพี่น้อง ตอนนี้ 5 โมงแลงครับ บรรยากาศ อยู่วัดศรีทองครับ ตำบลปากช่อง หล่มสัก เพชรบูรณ์ พี่น้อง ทีมงานเฮามาฮอดกันแล้วครับ ทีมงานเฮามาฮอดกันแล้วครับพี่น้อง หม่องแสดงมื้ออื่นห่างจากนี่ 2 กิโลครับ ว่างหั้นพ่อใหญ่วันแล่นไปพุ้นล่ะ เขาเจ้าว่าให้มาพักพี้ก่อนว่าซั่น สถานที่หม่องสิไปทำการแสดงมื้ออื่น มันอยู่นอกวัด มันบ่สะดวก นี่อยู่วัดศรีทองครับ ชื่อวัดหยัง ศรีทองหยังอะ มีวราราม มีหยังบ่ วัดศรีทองพี่น้อง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ คันแม่นมาเส้น คันแม่นอันทางผู้บริหารเพิ่นให้มาเนาะ จากขอนแก่นมา 100 กว่าโลนี่ครับ แต่ว่าบัดนี้เพิ่นว่ามันอันตรายครับ เลยแล่นอ้อมไปหม่องเก่าพุ้นแล้วพี่น้อง ภักดีชุมพล แล่นอ้อมภูเขาแล้วพี่น้อง แล่นอ้อมภูเขาครับ มากันแล้ว มากันแล้ว มาฮอดสามคันแล้วครับ คันที่สามเข้ามาพอดี เอา แม่นไทเฮาตินะ เออ ติ ว่ามันไทเฮาบ่แม่นตินะ ว่ามันไทเฮาบ่แม่นติ รถคันนี้ว่ามันไทเฮาบ่แม่นติซั่นดอก ไปอยู่พุ้นดอก เอาไปลี้แล้วล่ะ ไปมักลี้ เอาทีมงานอยู่พี้ พ่อใหญ่กันใส่อยู่พี้ตะสัน เอาผีปอบ เอาพี้ครับ พงศักดิ์ติ พงศักดิ์ จันทรุขาติ ฮอดจอดถึงครับพี่น้อง สรุปแล้ว 400 บ่ว่าเถาะ พอ 400 โลบ่ เฮามามื้อนี้
1340
พอจากเฮามาจาก เออ มันเข้าได้หลายทางคือว่าล่ะ
ประมาณ 3 โล
เออ
มื้อเช้าพาออกไป
เข้าได้หลายทางคือว่าล่ะ
อย่างที่โพสต์แต่ตรงหน้าเนี่ย ประมาณ บ่าย 3
ดีดีวัดกว้างขวางดี
ว่าง
สุดยอดแต่ว่าห่างหลายเนี่ยมันขี่นกพิราบเลย
วันที่17เนี่ย
หลาย
วันที่17นี่หัวหน้านกเพิ่นมา
เห็นอยู่นี่ติ
มาเรียนโรงเรียน เนี่ยตอนตรงข้าม
โอ้ย
ใหญ่คนที่งาน
17ติ เสียงวีหกมาครับพี่น้องเห็นตาไปตั้งอยู่
นั่นแหละ17
แต่บ่ได้เบิ่งวันที่
หลายเสียงหกมา
ยังบ่ทันมา
มาวันที่ 17
อันนั้นแม่พัชรีมา ล่างแก
ของเฮาจังกันล่ะจังปานหยังล่ะมื้ออื่น
จังสัง
ไปพุ่นเดียวหั่นข่อยเรียนไปบ้านงานข่อยมาทางหุ่นไปเข้าไปบ้านงานเพิ่นว่าเพิ่นพอดีเฒ่าอัน เจ้าภาพล่ะคือเราขี่มอไซค์นำก้นข่อยไปว่าไปพักอีกหม่องนึงว่าซั่นว่าเรานำพาข่อยมาว่า เอาทีมงานเฮามาฮอดผู้มาฮอดก่อนพี่
ปั๊มที่ว่าได้สามปั๊มก็บอกว่าบ่มีเฮือน
เออบ่มีบ่มี
เขาทั้งรักได้อยู่เด้
เออคันทางหลักกันมีอยู่คันไปเข้าไปก็สิรถติดเนาะ
ก็ไป
เออหรือว่าไป
เนี่ยเราพักเนี่ยเอามาพักไปอีกแล้ว พักสูงแพงใช่ไหม
โอ้ยเขาเจ้าปลูกผักขายนะทางนี้
เอามาไม่อีกแล้วพัก
เขาเจ้าปลูกผักขายนะ เอามาอีกเลยดิ
อีกแล้ว
เขาเจ้าปลูกผักขายนะ
ปวดตัวปวดตัวแกโอ้ยของแก
เอาไว้อีกแล้วครับพี่น้องผักพะนะ เพิ่นปลูกผักขายครับแลนมาว่าหันแต่ว่ากะหล่ำแต่ว่าอิหยังเต็มอยู่แถวอัน แถวนี่แหละเลาะตีนเขานี่แหละพี่น้อง เขาได้บ่เนาะพ่อใหญ่โก้เขาอัน วัดได้บ่เนาะรถยาวอยู่นะ สำบายเนาะผู้ลัดมาได้เนาะผู้มาไกลๆเนาะ มาล่ะ เพราะมันดีแหละครับขี่รถไกลแล้วมันก็เหนื่อยละ เฮ็ดไปเฮ็ดหยังอยู่ไสบุ เอ้าคือมนต์โลกๆมาซั่นรถไปเกียร์ขี้ตมโอ้เราไปขัดอันนี้มาติ แล้วไปเกียร์ขี้ตมมาไสวะ อ้าวคือเอาบุญบั้งไฟแท้ อันนี้พี่น้องทางไหนนี่ โอ้มาเฮ็ด โอ้สร้างเฮ็ดวัด ขี่นกพิราบไหม
รถไปถึงมา
เขาเฮ็ดถนนเขาเฮ็ดถนนเขาหดน้ำถนน โอ้โหดอกนี่ <laughs> ปานเอาบุญบั้งไฟมา เขาหดน้ำถนนเนี่ยมนต์โลกๆเนี่ย
ไปสามออก
เอามานี่นะแค่ไหน อยู่นี่บ่
บอกเล่าซ้ำเล่านั้นดับเคียง
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอก
มันขวางเลย
คุณแม่น่ะ
เพราะว่าไปสามจอจะออกนะ
จอดทางชิดฟังนี่พะนะแม่ ชิดฟังนี่
จังหวะ
ชิดฟังต้นไม้นี่
เจ้าแอบพัดชีบ้างพี่
ชิดฟังต้นไม้
เขาครบรอบเนี่ย เนี่ยต่อมาฝั่งนี้เนี่ย ฝั่งนี้ได้ไหม
เออโพโวเพเวมาฮอดก้อนหมูเสยว่าพอ โพโวเพเวมาซ้อน
เจ้าบ่
<laughs> รถข่อยเสียงอยู่ข้างบน บ่ได้แล่นเส้นใหญ่น้ำเพิ่นมาแล่นเส้นรองบัดบ่มีปั๊มน้ำมันสิเติมบัดนี้ บ่มีเลย เอาระยะทาง100กว่าโลบ่มีปั๊มน้ำมันพอปั๊มเนาะ
เฮ็ดจังได๋บัด
กับน้ำมันข่อยเหลือหลาย ก็เลยปลอดภัย อ้ายหมานหมานหมาน
โอ้
หมาน
เอ๊ะ
สองเหรียญพุ่นล่ะเงินไผเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ยปวดเอวยาวๆเลยพ่อเอ้ย
เอามา
ยันได้พักงานอัน เฮ็ดเวียกอยู่ดอกว่าข่อยปวดเอวคักๆเลย
บ่ไหวเด้จะไป
เมื่อคืนข่อยกินยารัดไว้ว่าซั่นข่อยนอนข่อยติงคิงบ่ได้เลย
ฝืนมัน ถ้าต้องเบิ่งกำลังเขาได้เขาเฒ่าเขาตายแล้ว
อย่าว่าเถอะก็สามารถอยากได้แท้ละบัดนี้มันสามารถสังขารสามารถบ่อำนวยแท้บัดยามเฮ็ดได้ตะกี้บ่คิดว่าสิเฮ็ดเด้แต่บัดพอแต่คิดว่าสิเฮ็ดบัดเฮ็ดบ่ได้ โอ้ยพ่อใหญ่โก้ไปอันเอาบุญบั้งไฟมาพี่น้องรถเรามนมนเขาเฮ็ดเขาสีดน้ำถนนเนี่ยนี่ละ มนโลกโลกครับเนี่ย มาแล้วครับพี่น้อง
แน่ใจว่าเนาะ
โอ้ มันบ่แม่นใกล้ๆเด้อั่นมาเบิ่งอันมาเบิ่งเส้นทางจากนี่มานี่มันหมู่เจ้าแล่นมามัน100ประมาณ180บ่
200ละ
เออนี่แหละซ้ำนี่ อันนี้ดึกบัก400พุ่น
400
บ่เหลือบ่เหลือ400มันออกไป
เมื่อโคราชนี่จักร้อย300กว่าคือกัน
แม่น
บ่ยังดอกค่าหมอลำ
อืม
เติมน้ำมันหมด
แต่ว่าขามานี่กับบ่มันอันตรายดอกเพราะมันขึ้นอย่างเดียวมันขึ้นเขา แต่ว่าขากลับคันขากลับมันลง น้ำหนาว นี่ไม่เหลียวเห็นอยู่นี่ไหมเขาเนี่ยเขาลูกนี่ล่ะเนี่ยสิได้ปีนน่ะคันมาก็ได้ปีนด้วยนี่ล่ะเนี่ย เขาน้ำหนาวเขา ระวังอำเภอลมสัก เจ้าได้จอดท้ายรูปสะพานห้วยตองบ่
บ่
สะพานอาถรรพ์น่ะ
คอยวิ่งรถ
สะพานในตำนาน สะพานในตำนานครับพี่น้อง พอกันใส่เรามาตั้งแต่พุ้นแล้ว เลิกแล้วเรามาเลย รถน้อยเนาะ มันมาได้เนาะ ขึ้นน้ำหนาว สะพานห้วยตอง ต้องวนครับ หม่องหั้นมันกว้างอยู่ ต้องวนเอา แล่นวนเอา แล่นวนแล้วว่าซั่นก็ถอยเอา ผมมันมาทางนี้เด้ ผมเข้ามานี่ ผมมันเลี้ยวเข้าได้เลยเนี่ย ผมมาทางถนนใหญ่ไหม ผมไปหั้นก่อนไหม ไปบ้านงานก่อนไหม เขาอันนี้ เขาขี่มอไซค์เอาผักมาแล้วว่าไปพักที่โน่นก่อน แล้วว่าเลี้ยวเข้ามานี่มันก็เข้าได้เลย นั่นเจ้าภาพ ฮะ เราสิบ่เสียใจติ แล้วฟ้าวมาปักหมุดนี่น่ะ ว่ามันหยังเนี่ยน่ะ ฟ้าวมาเนี่ย ฟ้าวมาหยังนี่น่ะ ฮะ เอา ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผม พ้อกันคลิปหน้า สวัสดี บ๊ายบาย พุทธ